สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ อยู่กับช่อง Smooth Channel วันนี้คือจาก อี พี แรกที่ผมได้รีวิวเกี่ยวกับรถผมแล้ว อี พี นี้ผมจะมาอัพสเต็ปให้ทุกคนได้ดูว่าผมทำอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูกันลองกันให้ดูคร่าวๆนะครับ คือเหมือนเดิม คลิปนี้ไม่สนับสนุนให้ใช้ความเร็วหลังถนนนะครับ เพราะมันอันตราย นี่เราทำคลิปขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไปลองกันเลยเพียงเท่านี้นะครับ อันไปชมรอบรถกันดีกว่าครับ นี่เราจะพาไปดูรอบรถกันครับว่าเป็นไง ไปกันเลยสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วผมจะพยายามทำคลิปดีๆออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับฝากติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ